ภารกิจช่วยเด็กน้อยขาติดบ่วงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนจังหวัดสระแก้วไม่ง่ายอย่างที่คิด หลังจากพบลูกช้างและเฝ้าติดตามพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด พบว่าโขลงช้างน้องมีขนาดใหญ่ มีช้างหลากหลายช่วงวัยหากินกระจายตัว และมีช้างพี่ใหญ่คอยดูแลอย่างเข้มแข็ง ทำให้การเข้าช่วยเหลือต้องใช้ความระมัดระวังสูง เจ้าหน้าที่จึงเร่งเก็บรวบรวมข้อมูลและพฤติกรรมของโขลงเพื่อวางแผนให้รัดกุมที่สุด คืนนี้นายเอกชัยแสนดีหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเข้าพื้นที่ เพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของโขลงและวางแผนปฏิบัติการ ส่วนการประสานงานกับทีมสัตวแพทย์ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว โดยสัตวแพทย์จะเข้าพื้นที่ช่วยเหลือทันทีเมื่อภารกิจเร่งด่วนอื่นเสร็จสิ้น เข้าใจดีถึงความห่วงใยของทุกคน และความตั้งใจที่อยากเห็นเด็กน้อยพ้นจากความเจ็บปวด ทุกฝ่ายหน้างานกำลังพยายามอย่างเต็มที่ แต่ภารกิจนี้มีข้อจำกัดหลายด้าน จึงจำเป็นต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ และความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด โดยกลุ่มเซฟคนเซฟช้างพร้อมสนับสนุนการทำงานในทุกมิติ เพื่อให้เด็กน้อยได้รับการช่วยเหลือและหลุดพ้นจากความทรมานโดยเร็วที่สุด ขอขอบคุณทุกการดูแลจากเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนและกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
เพียบเลย ย้อนกลับเพียบเลย ย้อนเพียบเลย
ชัดแจ๋วเลย
เตะ
ฮะ เอาไปแล้ว ย้อนกลับ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้พี่เลี้ยง
ก็มันมีอยู่ห้าตัว ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้บอล
กลับไปเลยลูกกลับไปเลย โอ้โห มาเป็นแถว อ้วนช้าๆนะอ้วน เดี๋ยวลูกจะเดินไม่ทันแม่ ฮะ เดี๋ยวไม่ต้องเข้าไป ชุดเดินทันโขงอยู่นู่นไง อ้วนช้าๆนะ ตรงนี้รกมากเลย ฮะ ไม่ต้องเข้าไปเดียว